ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น สี่สิบแปด รายนะครับ มาจากการติดเชื้อในประเทศ ยี่สิบเจ็ด ราย จากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับ วันนี้ครับเราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว เก้าสิบสี่ คนด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเรายังมีอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม สามร้อยหกสิบเก้า ราย โรงพยาบาลทั่วไป เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ผู้ป่วยใหม่ทั้ง สี่สิบแปด คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วย สี่สิบแปด คนวันนี้นะครับ มาจากติดเชื้อในประเทศ ยี่สิบเจ็ด ราย จากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ จากการติดเชื้อในประเทศ ยี่สิบเจ็ด รายนี้นะครับ แบ่งเป็น สอง กลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งคือมีอาการ และผู้ป่วยก็ไปตรวจ ไปตรวจแล้วเจอเชื้อ เพราะว่าเป็น COVID-19 จึงรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้มี ยี่สิบสอง รายครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยครับ ไม่ทราบว่าเป็น COVID-19 เลย จึงต้องไปขอตรวจจากชุมชนหรือไปสุ่มตรวจนะครับ มีทั้งหมดวันนี้ ห้า รายด้วยกัน เป็นจำนวนน้อยครับ มาดูครับ ว่าวันนี้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อในประเทศนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ มาจากจังหวัดไหนบ้างครับ มาดูกลุ่มที่อยู่ในโรงพยาบาลก่อนนะครับ มี ยี่สิบสอง รายวันนี้นะครับ พบที่กรุงเทพมหานคร สิบสี่ ราย สมุทรปราการ หก ราย นครปฐม สอง รายครับ กรุงเทพมหานคร สิบสี่ ราย เป็นไทย สิบสาม ลาว หนึ่ง นะครับ สมุทรสาคร หก ราย เป็นไทย สาม เมียนมา สาม ครับ นครปฐม สอง ราย เป็นไทยทั้งสองรายครับ มาดูต่อนะครับ มาดูผู้ป่วยที่ ไม่มีอาการเป็นต้องตรวจในชุมชนตรวจเชิงรุกนะครับ พบในกรุงเทพมหานคร สาม รายครับ สมุทรสาคร สอง ราย กรุงเทพมหานคร สาม ราย เป็นไทย สาม รายนะครับ สมุทรสาคร สอง ราย เป็นเมียนมาทั้งสองรายครับ ที่มาดูครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าวันนี้ผู้ป่วยทั้งประเทศก็น้อย ไม่ถึง ห้าสิบ ราย วันนี้คือ สี่สิบแปด รายนะครับ ใน ใน ในประเทศจริงๆนะครับ มีเพียง ยี่สิบเจ็ด ราย ไม่ถึง สามสิบ ราย น้อย น้อย น้อยมากในวันนี้นะครับ ถ้ามาดูครับ จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดนะครับ สมุทรสาครมีพบในโรงพยาบาล หก ราย ในชุมชน สอง ราย ก็แสดงว่าสมุทรสาครลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ ในชุมชนเหลือน้อยมาก มันโรงพยาบาลเหลือเพียง หก รายนะครับ ก็ยังมีเมียนมากับคนไทยนะครับ ดูต่อครับ กรุงเทพมหานครครับ มีในโรงพยาบาล สิบสี่ รายนะครับ ในชุมชน สาม ราย เพราะในชุมชนในกรุงเทพมหานครวันนี้มีน้อยมากนะครับ เหลือแต่ในโรงพยาบาล สิบสี่ ราย ก็น้อยลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ แหล่งที่มีการระบาดนะครับ อีกแห่งหนึ่ง ปทุมธานีวันนี้ไม่มีเลย ในโรงพยาบาลก็ไม่มี ชุมชนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นวันนี้ปทุมธานีแทบจะว่าหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้เป็นตัวเลขน้อย ซึ่งพบมีการแพร่ระบาดที่ยังมีการระบาดอยู่ในกรุงเทพก็น้อยลง ในสมุทรสาครก็น้อยลงนะครับก็มีพบที่นครปฐมซึ่งเป็นสะเก็ดออกมาจากสมุทรสาครหรือกรุงเทพ เท่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าภาพรวมทั้งหมดแล้วดีขึ้นมากนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยทุกคนการ์ดอย่าตกครับถ้าตัวเลขนี้ดีจริง ตรงตามความเป็นจริงนะครับนี่คือเรากำลังจะลดลงเรื่อยๆนะครับเหลือน้อยมากเลยครับวันนี้นะครับมาดูต่อครับผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศยี่สิบเอ็ดรายนะครับมาจากไหนบ้าง มาจากฝรั่งเศสหนึ่งรายบาเรนหนึ่งรายฟิลิปปินส์หนึ่งรายมาเลเซียหนึ่งรายแอฟริกาใต้หนึ่งรายนะครับ มาจากกาตาร์สองรายเนปาลหนึ่งรายเบลเยียมหนึ่งรายสหราชอาณาจักรอังกฤษหนึ่งรายอังกฤษอินเดียหนึ่งรายเอธิโอเปียหนึ่งรายครับ แล้วก็ที่มากหน่อยมาจากมาดากัสการ์ห้า เก้ารายด้วยกันครับนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ มาถูกต้องตามระเบียบตามกติกาจึงเข้าสู่สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้คือ State Quarantine นะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้ก็คุมได้ครับไม่มีการแพร่ระบาดออกมาข้างนอก State Quarantine ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศนะครับ ครับมาดูต่อครับมาดูต่อว่ามาดูในกราฟ ภาพรวมการระบาดในประเทศนะครับ กราฟที่เราดูกันทุกวันนี้ที่มีกราฟแท่งสีเหลืองกับเส้นตรงสีแดงนะครับกราฟแท่งสีเหลืองเป็นการบอกถึงการตรวจผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนคือผู้ป่วยที่หลบซ่อนอยู่ในชุมชนนั่นเองนะครับ ส่วนกราฟสีแดงเป็นกราฟที่แสดงชัดๆว่าผู้ป่วยที่เข้าไปโรงพยาบาลป่วยโรงพยาบาลเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะเห็นภาพว่า ตัว กราฟเส้นตรงสีแดงกำลังจะลดตัวลงนะครับกำลังจะ กำลังจะลาบลงมาอีกและเป็นเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นส่วน กราฟแท่งสีเหลืองก็ลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นมันก็เข้าด้วยกันกับที่เราเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ทั้งหมดนี้คือการที่ดีขึ้นแนวโน้มก็จะลดลงครับนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับมาดูกันต่อนะครับว่าดูในแผนที่ประเทศไทยครับ เที่ยวนี้เรามีการระบาดถึงหกสิบเจ็ดจังหวัดนะครับภาพภาพขวามือสุดเรามีแหล่งระบาดคือกองไฟใหญ่ๆสามกองครับภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลกับสมุทรสาครและจังหวัดตากสามแห่งใหญ่ๆสามแห่งนี้ก็มีสะเก็ดไฟไปจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับมาดูต่อครับ ก็จะเห็นว่าจากสัปดาห์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองและสัปดาห์นี้นะครับ ภาพกองไฟนั้น ได้จาก ภาคตะวันออกได้หายไปแล้วนะครับ จังหวัดตากก็มีบ้างเป็นบางช่วงนะครับก็จะมีอยู่ที่อยู่ทุกวันก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับสมุทรสาครนะครับเพราะฉะนั้น การดูพัฒนาการต่อมาถึงเที่ยงสัปดาห์นี้ก็เหลือแต่เพียงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและสมุทรสาครเท่านั้นนะครับ ที่อื่นที่เป็นสะเก็ดไฟก็ค่อยๆหายไปนะครับการแพร่ระบาดก็ยังเที่ยวนี้มีแค่เหลือเก้าจังหวัดเท่านั้นเองนะครับจำนวนก็ลดน้อยลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้ตัวเลขได้แสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดวันนี้ลดลงจริงๆครับนะครับมาดูกันต่อครับมาดู scoreboard ครับใน scoreboard ก็แสดงให้เห็นถึงจังหวัดที่มีการระบาดนะครับมาดูนะครับวันนี้เป็นตัวเลขที่น้อยการระบาดทั้งประเทศถ้าถือว่าร้อยหนึ่งเป็นหลักนะครับบวกลบยี่สิบวันนี้ลงมาต่ำกว่านั้นเยอะมากนะครับส่วนสมุทรสาครวันนี้เหลือเพียงแปดคนเท่านั้นกรุงเทพมหานครนะครับ จากหลักประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนนะครับไม่เกินร้อยคนวันนี้ลงมาเรื่อยๆวันนี้มีมากกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับเมื่อวานสิบห้าวันนี้สิบเจ็ดครับนะครับส่วนนครปฐมวันนี้มีสองคนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขทั้งหมดนี้ก็ยืนยันครับว่าจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดลดลงจำนวนผู้ป่วยก็ลดลงนะครับมาดูต่อครับว่า วันนี้ครับทั้งโลกนะครับจะมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งโลกนี้มีคนติดเชื้อนี้แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสองแสนกว่าคนนะครับตายไปแล้วสองล้านแปดแสนกว่าคนขณะนี้กำลังมีการระบาดมากเป็นระลอกที่สามในยุโรปนะครับระบาดมากในอินเดียและในบราซิลส่วนสหรัฐอเมริกาเริ่มดีขึ้นครับแต่ก็ยังไม่แน่ไม่แน่นอนนะครับกำลังมีภาพที่กำลังมีเพิ่มขึ้น ประเทศที่มีการติด ติดมากที่สุดตายมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับมีคนติดเชื้อนี้แล้วสามสิบเอ็ดล้านกว่าคนตายไปแล้ว ห้าแสนหกหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับ ส่วนประเทศไทยครับติดเชื้อนี้แล้ว สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะครับตายไปแล้วเก้าสิบสี่คนครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับก่อนที่จะฉีดวัคซีนได้เต็มที่เราจึงจำเป็นที่จะต้องการ์ดไม่ตกอย่าลืมนะครับพี่น้องครับการ์ดไม่ตกสำคัญที่สุดครับแล้วจะช่วยทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่สบายขึ้นนะครับคล่องตัวขึ้นสะดวกขึ้นครับมาดูต่อนะครับว่า อันหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าในอาเซียนยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับ ในประเทศในกลุ่มอาเซียนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับยกเว้นฟิลิปปินส์ประเทศเดียวมาดูนะครับ อินโดนีเซียครับเดิมมีการระบาดเป็นหลักหมื่นวันนี้เหลือเพียง ห้าพัน คนต่อวันนะครับ ฟิลิปปินส์ครับเดิมมีการแพร่ระบาดเป็นแค่หลักพันพันเดียวเท่านั้นวันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้เป็นหมื่นคนต่อวันแล้วนะครับเพราะวันนี้ที่รุนแรงที่สุดในอาเซียนคือฟิลิปปินส์ครับ มาเลเซียครับ วันนี้ลงกว่าเดิมเดิมประมาณพันต้นๆนี่เหลือเก้าร้อยกว่าคนนะครับเมียนมาเหลือแปดคนเท่านั้นนับว่าดีมากนะครับส่วนลาวไม่มีการแพร่ระบาดครับกัมพูชาครับลดลงน้อยกว่าวันก่อนครับวันนี้เหลือเพียงสี่สิบคนแต่ตัวเลขนี้ก็นับว่าเยอะนะครับสำหรับ กัมพูชานะครับเวียดนามเป็นประเทศที่คุมได้เป็นอย่างดีครับเหลือเพียงสามคนเท่านั้นนะครับวันนี้ประเทศไทยสี่สิบแปดคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันต่อไปครับการ์ดไม่ตกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันนะครับช่วยกันเพื่อแผ่นดินไทยที่เรารักที่เราจะได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับมาดูกันต่อครับอย่าลืมนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนถ้าเราพบสิ่งที่ผิดปกติใช้สายด่วนนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสามแปดนะครับและอย่าลืมใช้ไทยชนะหมอชนะนะครับหมอชนะจะเป็นเครื่องติดตามตัวเราตลอดไปเป็นการสร้าง เ, เส้นทางที่เราเดินไปไหนมาไหนนะครับ อย่างอัตโนมัติ ส่วนไทยชนะนั้นเราต้องไปสแกนในพื้นที่ที่เราเข้าไปเป็นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูต่อครับ จะเห็นว่าผู้ป่วยที่เป็น ที่ในกรุงเทพมหานครที่เป็นแหล่งระบาดหนักๆในระยะนี้นะครับ ก็คือจากตลาดบางแคนะครับ เอ่อเดิมกรุงเทพมหานครมีหลายคลัสเตอร์นะครับ มีทั้งทั้งพวกสถานบันเทิงนะครับ ทั้งสนามชนไก่สนามอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ติดในครอบครัวนะครับ ทั้งล่าสุดที่ติดมากคือตลาดบางแค ขณะนี้เริ่มลดลงไปแล้วนะครับ ที่บางแคมีคนติด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย กระจายไปในจังหวัดต่างๆ หลายจังหวัดนะครับ แล้วก็กระจายไปเขตต่างๆ อีกหลายเขตนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ขณะนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ได้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้องทุกคน พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับ ช่วยกันต่อไปครับ การ์ดไม่ตกและอย่าลืมครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ต้องช่วยกันระมัดระวังเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขณะนี้ครับ เราได้มีการฉีดวัคซีนไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้อง อย่าลืมครับ การ์ดไม่ตกเหมือนเดิมครับนะครับ แล้วก็สงกรานต์ปีนี้ ขอให้ช่วยกันสวมหน้ากากนะครับ เพื่อป้องกัน แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนสูงอายุติดเชื้อ covid-19 นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะ สงกรานต์ปีนี้เราจะมีการเดินทางกันเยอะนะครับ มาดูต่อครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่าจะเดินหน้าฉีดวัคซีนนะครับ ให้ครบตามที่กำหนดนะครับ เมื่อครบตามที่กำหนดแล้วเราจะเตรียมเปิดประเทศกันได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องทำนะครับ ยิ่งทำเร็วยิ่งมีประโยชน์มากครับนะครับ แล้วก็วัคซีนช่วยอะไรครับ แน่นอนที่สุดเลยครับ วัคซีนช่วยให้คนที่ฉีดเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง คือหนึ่งจะไม่เป็นมาก เป็นก็จะเป็นอาการน้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่ยังแพร่เชื้อได้ครับนะครับ ติดตามมันต่อไปครับนะครับ ขณะนี้ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับ การ์ดไม่ตกครับ อย่าลืมสงกรานต์ปีนี้นะครับ การ์ดไม่ตกสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็ตลาดทั้งหลายครับ ช่วยกันดูแลความ อนามัยทั้งหลายนะครับ ไม่ให้ติดต่อของกันของของโรคนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ พวกเรานะครับ เป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวม ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ